สวัสดีทุกคนผมคือ Petong tv นะครับวันนี้นะครับเราก็จะพาคุณผู้ชมนะครับมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินกันนะครับซึ่ง เรานะครับก็จะพาทุกคนนะมาดูกันนะว่ามันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับก็เชิญรับชมได้เลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็ อยู่ที่หน้า อาคารพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินเข้าไปดูนะครับว่า ข้างในนี่มันมี สิ่งของหรือมันมีวัตถุ โบราณอะไรบ้างที่เห็นแล้วน่าสนใจนะครับผมเราก็จะเดินไปดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ กำลังจะเข้าไปแล้วนะฮะ เราก็อยู่ส่วนของข้างหน้าอาคารนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็จะเจอไม้กลายเป็นหินแล้วนะครับพอหลังจากกำลังจะเข้านะฮะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนแรกๆนะฮะซึ่งพวกนี้เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นไม้กลายเป็นหินนะฮะซึ่ง มุมนี้นะครับผมก็จะมีชิ้นเล็กชิ้นน้อยนี่เยอะมากเลยนะครับผม แล้วเขาก็จะมีป้ายว่าห้ามจับนะครับผม เราก็ไม่จับนะฮะ นี่นะครับก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะฮะซึ่ง ตรงนี้เนี่ยนะครับผมถือว่า มีมหาศาลนะฮะผม เราก็พาคุณผู้ชมนะมาดูตรงนี้นะฮะเป็นไม้กลายเป็นหินแบบท่อนใหญ่เลยนะฮะซึ่ง เนื้อไม้นี่เหมือนหินอ่อนมากเลยนะครับผม เหมือนจริงๆเลยนะฮะ ตรงนี้นะฮะก็มีคนลูบมีคนจับนะซึ่งผมก็จับแล้วมันก็เหมือนหินอ่อนนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะ ให้ดูนะฮะไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะฮะก็ มีหยิกนะฮะ นี่นะครับผมก็จะ มีนะฮะเยอะพอสมควรนะฮะ ให้คุณผู้ชมดูนะครับผมไม่รู้จะพูดยังไงดีมันเยอะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนกลางแจ้งนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีหยิกนะฮะผม ซึ่งไม้กลายเป็นหินเนี่ยจะมีทั้งภายในอาคารแล้วก็กลางแจ้งแบบนี้เลยนะฮะ ให้คุณผู้ชมดูนะฮะสักพัก ตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่2นะซึ่งเป็นส่วน ของช้างดึกดำบรรพ์นะฮะซึ่งตรงนี้นะครับเป็นถ้ำแบบจำลองนะฮะ ตรงนี้นะครับก็จะมีป้ายบอกวิวัฒนาการนะฮะตั้งแต่ยุคหินเก่าจนถึงยุคหินใหม่อะไรแบบนี้ครับผม ก็ น่าสนใจดีนะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะมืดตึบเลยนะครับผม นี่นะฮะ ตรงนี้เราก็มาอยู่ส่วนของช้างดึกดำบรรพ์แล้วนะฮะซึ่ง ช้างดึกดำบรรพ์เนี่ยนะครับผมมันก็ มีอะไรให้ดูหลายอย่างเลยนะฮะทั้งฟันเอ่ยทั้ง งาทั้งอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะนะฮะตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็นฟันนะครับ ก็มีอีกนะครับผม ซึ่งช้างดึกดำบรรพ์นี่มันมีหลายสายพันธุ์มากเลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นโครงกระดูกช้างนะฮะซึ่งเป็นช้าง เอเชียนะฮะผมซึ่ง ตัวก็ใหญ่ เลยทีเดียวนะฮะ อันนี้ไม่ใช่ช้างดึกดำบรรพ์นะ เราก็จะพาดูอีกมุมหนึ่งนะฮะเราก็จะเห็นงาเห็นฟันเห็นซากที่เป็น กระดูกนะฮะผม ก็มีเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็พาดูอีกมุมหนึ่งนะฮะ พาเดินดูเรื่อยๆนะครับผม ตรงนี้ครับก็จะเป็นหุ่นจำลองนะฮะของช้างดึกดำบรรพ์นะครับผมซึ่งมันจะมีงาสี่งานะครับผมถ้าให้สังเกตดีๆนะฮะมันไม่ได้มีสองงาแบบปัจจุบันนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับจะเป็นงาของช้างนะฮะซึ่ง งานี่นะครับผมยาวมากเลยนะครับผม แล้วก็มีป้ายเหมือนเดิมนะว่าห้ามจับนะครับผมแล้วก็ทำตามกฎเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นงาช้างดึกดำบรรพ์นะฮะ นี่นะครับก็ผมไม่ทราบนะว่าอันนี้เป็นช้างจริงหรือช้างแบบ จำลองหรือว่าเป็นโครงกระดูกแบบจำลองนี้ผมไม่ทราบนะฮะ แต่ว่าใหญ่ดีนะฮะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนหัวนะครับของช้างนะครับผมพันธุ์ไดโนทีเรียมนะฮะซึ่งมันก็ แปลกตานะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนกระดูกของสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะฮะซึ่ง สัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมก็มีหลายชนิดเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวให้ดูนะครับผม อันนี้คือไม่ใช่ของช้างอย่างเดียวนะอันนี้เป็นของสัตว์พันธุ์อื่นๆที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะฮะตรงนี้เป็นเสือนะครับ อันนี้เป็นอะไรนะ นี่นะครับผม มาอีกโซนหนึ่งนะครับแล้วก็มาอยู่โซนสุดท้ายแล้วนะก็คือโซนไดโนเสาร์นะฮะซึ่งอันนี้นะครับเป็นหุ่นจำลองนะครับ นี่นะครับก็เป็นภายในห้องนะฮะซึ่งก็จะมีหุ่นไดโนเสาร์ที่ขยับได้นะครับผมมันอ้าปากได้นะครับ แล้วไอ้ตรงกระดาษสีแล้วไอ้ตรงสีขาวๆตรงนี้นะเป็น อักษรเบลนะฮะซึ่งคนที่พิการทางสายตาก็สามารถจับแล้วก็สัมผัสได้นะตรงนี้ก็เป็นจระเข้นะครับผม มันก็ หางมันก็สั่นไป ปากก็ ขยับไปนะครับผม ซึ่งโซนนี้นะผมว่าน่าสนใจมากเลย ตรงนี้นะครับก็เป็นโครงกระดูกเป็นฟอสซิลของไดโนเสาร์นะฮะ โอเค ตรงนี้นะครับก็เป็นพวกไดโนเสาร์ที่ บินได้นะครับผม พวกนี้นะฮะ ให้ดูไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้นะเป็นแบบกินพืชนะฮะไอตัวนี้เนี่ยมันคอยาวๆนะฮะ ถ้าใครเคยดูหนังพวกไดโนเสาร์หรือดูการ์ตูนนี้น่าจะเคยเห็นไอตัวไดโนเสาร์อันนี้นะฮะ ที่มันคอยาวๆกินพืชนะฮะ โอเคนะครับ ส่วนมุมนี้นะก็จะเป็นร้านขายของฝากนะ ซึ่งเขาปิดทำการปรับปรุงก่อนนะฮะผมเราก็ไม่ได้ซื้อของอะไรกลับไปนะฮะ โอเคแล้วครับผมสำหรับทริปในวันนี้นะฮะเราก็ พาคุณผู้ชมนะครับ มาดูบรรยากาศส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินนะฮะซึ่ง เดี๋ยวนี้นะครับผมก็ เปลี่ยนแปลงไปบางมุม บางจุดนะฮะผมซึ่งพอผมกลับมาดูอีกทีผมจำไม่ได้แล้วนะฮะโอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปสำหรับเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย